ครับ
สวัสดีครับท่านนายอำเภอครับสวัสดีครับ
เราไปมัวตะวันพ่อ เราไปมัววันพ่อ เพลงนี้เรียบร้อยแล้ว
ทุกกล้องครับ เชิญครับ
ไทยพุทธมุสลิมเปี่ยมรอยยิ้มท่านมีเมตตา รวมศาสนา ให้มารักษามัคคี พอท่านพัดวัดนาทวี มาบารมีอัญมณีแห่งศาสนา ประสานบ้านวัดนักปฏิบัติธรรมพัฒนา
ทั้งสามท่านขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้มีเกียรติครับขอบพระคุณครับ รองชนะเลิศเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคุณธนพร ผู้ใหญ่บ้าน
ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เจ้าเงาะของเรานี่พลางตัวมาซะ
สองศาสนาเรียบสามศาสนาก็เรียบ ท่านผู้ว่าท่านทั้งหมดที่เป็นผู้นำทั้งหมดนี่ พระอาจารย์พัด ตอนนี้ไม่ใช่ ท่านเป็นคนดังนะครับเป็นคนดี
เริ่มมาครับท่านรองครับ ท่านเลขาครับ ท่านรองครับ เราไม่มีเหตุการณ์ที่เลวร้ายเลยพี่น้องอยู่กันแบบมีความสุขมีความสบายใจ
อำเภอใกล้เคียงนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณท่าน แม่ทัพภาคที่ 4นะครับที่ ไปเจนมากสุวรรณอันนี้เป็นพี่ชายผมนะครับเพราะว่าขาดเหลืออะไรบอกพี่ไปเจนได้หมดเลยท่านอาจารย์เป็นรุ่นพี่โรงเรียนด้วยครับ <laughs> ครับวัฒนาพรนะครับท่าน รองเจ้าคณะจังหวัด สงขลาเจ้าวัดวัดนาทวีพระเถระ
เถระที่เคารพทุกท่าน เรียนท่าน รองประธานคณะกรรมการกิจกรรมในครั้งนี้เป็นโครงการที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดคุณค่าของการทำเกษตรกรรมให้กลับมา เกี่ยวข้าวสืบสานประเพณีของวัฒนธรรม
ดำเนินการขยายผลต่อเนื่องนะครับตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับท่าน อำเภอนาทวี นะครับและ
นราธิวาสท่านปลัดจังหวัดยะลา ท่านรองเลขาธิการศูนย์การองค์การศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
3 2 1
3 2 1 ครับ พิธีเปิดกิจกรรมเกี่ยวข้าวสืบสานประเพณีพหุวัฒนธรรมพลิกนาร้างเป็นนารักษ์ปีที่ 6 เปิดขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมือ
ด้านหลังไม่เห็นแล้วไม่เป็นไรครับ พี่น้องสื่อมวลชน
ไปที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านสมนึกพรหมเขียว ขอให้ได้ตำกันทุกท่านนะฮะ
ครับ
มาที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและท่านไพเจนมากสุวรรณ แต่พี่ๆสื่อมวลชนต้องรู้มุมกล้องแล้วต้องรู้มุมกล้องแล้วทีนี้
รู้มุมกล้องครับ
ต้องก็ได้หรือว่าจะแบบเผลอๆ
ถือว่ามาถึงงานเลยนะวันนี้
ครับครับ
เราได้ตามกันทุกท่านนะ
ท่านนายอำเภอนาทวีครับท่านวรินทร์ทองขาว คุณธนงพรครับทำไมต้องเป็นอินทผลัมผมมีที่มาที่ไปสักนิดหนึ่ง
อ๋อมีแล้วฮะ
ผมมีที่มาที่ไปสักนิดรสชาตินี่ก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป
รสชาติดีมากครับ
นะครับ เอาเป็นแบบถาดเล็กก็30 บาท
ครับ
ลูกเล็กกิโลกรัมละ60ลูกใหญ่กิโล
ไม่ให้ ถ่ายรูปจะไม่เห็นไม่เห็นเพราะถ่าย
ได้แกหรือไม่
มือครับวางมือ
ยำไม่ได้ต้องอยู่ ตัวใหญ่กล้องเดี๋ยวทำอยู่ ที่บ้านมือ นะ
สวยมากค่ะ โดนให้อย่างนี้นะพี่เอาไปนั่งคิดกันไปเดี๋ยว โก้เราเอ้ยโก้เราเลยพี่ได้ตั้งอันเราเดียว
นะ
เดียวชมอย่างเดียวสัญญา ปัญหา